แท่นเตี้ยนี่มันมุดใสายฟงสายไฟนี่ดีนักแล
พอดีเลยนี่ถ้าเกิดว่า
โอ้โหจังหวะนี้ยังเสี่ยวเลย
น้ำหนักอยู่ประมาณร่วมๆ20 ตัน
20 ตัน
ตอนนี้กระโดง
สลิงก็มี2เส้น จะมีเส้นใหญ่กับเส้นเล็กครับ
เดี๋ยวรถเครื่องมาวิ่ง
อ๋อเดี๋ยวรถเครื่องตามหลังแซบตาใช่ไหม อีกปัญหาหนึ่งครับตอนนี้ นี่ครับเสา เป็นรอย สวัสดีครับอยู่กับช่อง @BT นะครับ วันนี้มาดูสายงานรถปั้นจั่นตอกเสาเข็มกันหน่อยครับ โอ้ต้องบอกว่า แท่นเตี้ยนี่มันมุดสายฟงสายไฟนี่ดีนักแล
พอน
เมื่อกี้ผมตามหลังมาตลอดทางนะโอ้โหสายไฟนี่คือแบบ
พอดีเลยนี่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกยางขอบ 2.5 หรือว่าพวกยาง9ยางพันนะเรียบร้อยเลยเนี่ยติด
มุดได้แบบพอดีมากครับถ้าเกิดว่าเป็น พวกยางขอบ
สนิท
22.5 หรือว่าเป็นพวก ยางผ้าใบพวกยาง9ยางพันยางพันร้อยเรียบร้อยครับติดแน่นอน ช่วงล่างใหญ่ดีจริงแต่ว่า มันติดครับมันติดสายไฟเนี่ยขนาดปั้นจั่นต้นมันสูงแล้วเนี่ยมันยังแบบมุดสบายมากเลย คันนี้ก็จะเป็น S700 นะครับ S700 S700 ที่ศัลยกรรมมา มันเป็นช่วงล่างเบรกน้ำมันนะครับ ช่วงล่าง Hino แท่นเตี้ยเบรกน้ำมัน แล้วก็เครื่องนี่เป็น P11C กล่องเป็นเครื่องกล่องนาครับเป็นเครื่อง TP P11C-TP อันนี้ก็เอาบันไดลงก่อนครับเป็นบันไดตอนเดียว นี่คือสเปคที่เหมาะสมกับ รถบรรทุกปั้นจั่นเลยนะ นี่เป็นแท่นเตี้ย แหนบคันธนูครับแหนบพาราโบลิก สี่แผ่นเองนะ สี่แผ่นเอง เบรกน้ำมันครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นยางเป็นยางเบอร์245ครับ245/70ขอบ10.5จริงๆนี่ถ้าเกิดว่าใช้เป็นยางเบอร์265นี่น่าจะกำลังโอเคครับเพราะว่าปั้นจั่นนี่น้ำหนักมันเยอะครับผม นี่แค่บรรทุกนี่ก็เต็มพิกัดพอดีอะเนี่ย เต็มพิกัดพอดีเลยเนี่ยน้ำหนักบรรทุกอะครับ ทีหนึ่งเสากี่เมตรเนี่ย เสากี่เมตรเนี่ยเสาเข้มมา
4 เมตร
4 เมตร
หน้า22
ตกน้ำไหมเนี่ยนานนึงมั้งนานมั้งเนี่ย
ต่อความเจ็บตีนเลยมั้ง โอ้ทิ่มตีนนี่ก็ น้องมา
เอารถลงครับ
เสียหนึ่งก็ถ่ายซิ่งอดีต
<laughs> ตอนนี้คือ
เสียหนึ่งก็ถ่ายซิ่ง ฮะ
ตอกเข้มซิ่ง
ตอนนี้ปั้นจันซิ่ง
<laughs> วันจันทร์ซิ่งฉายาใหม่ฮะ เอา นี่ครับ เอาขาตั้งใหญ่ต้องลงครับขาตั้งใหญ่อะ พออยู่ใช่ไหมเนี่ย
เตี้ยอยู่
พร้อมเตี่ย
แต่นิ่มๆไม่ได้นะ
ยุบ
ยุบนะเยี่ยมเขมรนะ
หน้าร้อย โอ้จังหวะนี้ยังเสี่ยวเลย โอ้โห คันใหญ่มากนะแล้วช่วงล่างเขานี่เหมือนพวก PC 200เลยครับช่วงล่างใหญ่เลย ตัวเดินนี่มองเหมือนว่า มันจะใหญ่อะเนี่ยใหญ่พอได้เลยเนี่ย ตุ้มตัวนี้ประมาณ4 ตันนะครับ ตรีปั้นจัน ตุ่ม4 ตันใช่ไหมเนี่ย โคตรหนักเลยตุ่ม อ๋อเดี๋ยวหมุนตัวนะครับหมุนตัวนี่ก็จะเอาขาตั้งลงก่อน
ปิดตัว
ยกให้ร้อย ยกให้ร้อยแล้วก็ หมุนเอว
อย่าไปดิ
อันนี้ครับดูรีโมท ผมนึกว่าถือปลั๊กอะไรไป ทีแรกเห็นมึงสวิตช์ไหมนึกว่าเขาถือปลั๊กอะไรมา
ทำการ์ดมือ
อ๋ออย่างนี้เลย อ๋อเดี๋ยวเอวก็หมุนตามได้ใช่ไหมเอว
นะ
ก็หมุนได้ตัวหมุนได้
ได้ สวิงได้หมดแมคโคร
อ๋อแต่อย่างนี้มันเบากว่านะ
น้ำหนักอยู่ประมาณร่วมๆ20 ตัน
20 ตัน
ตัวนี้กระโดง12 เมตร
12 เมตรความสูงนะ
12 เมตร
แสดงว่าตอกเข็มได้สูงสุดประมาณ12 เมตรหรอ
ใช่
อ๋อ สนใจงานตอกเสาเข็มนะครับ JN Construction หัวหินนะ 0815724365 นะครับบริการตอกเสาเข็ม นะครับใครสนใจตอกเสาเข็มก็ติดต่อได้ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูการตอกกันนะเพราะว่าคนนี้เนี่ย พี่คนนี้เนี่ยตอกนิ่มนะครับ ตอกนิ่มฝีมือใช้ได้เลยนะ อันนี้ก็เดินขึ้น หน้างานครับก็น่าจะเป็นการสร้างบ้านนะน่าจะเป็นพื้นที่สร้างบ้าน มาตรฐานการตอกนะครับที่เสาเข็มจะยืนอยู่เนี่ยก็ตามรูปนี้เลยครับ กี่เมตรกี่เมตรก็ว่าไปยิ่งอาคารยิ่งใหญ่ยิ่งสูงก็ยิ่งลึก JN Construction นะฮะ 0815724365 นี่คือครั้งแรกครับที่ว่าเราได้มาถ่ายเนาะ เริ่มตั้งเสากระโดงแล้วครับ นี่ก็จะมีกระบอกไฮดรอลิกยกขึ้นอย่างนี้นะ แล้วก็เสาอ่ะมันสามารถพับได้อีกมันจะมีท่อนล่างกับท่อนบน เนี่ยท่อนล่างก็นอนอย่างเงี้ยแล้วก็ท่อนบนก็ นะครับก็พับ ออกไปทาง ขวามือ อ๋อมีกระบอกไฮดรอลิกดันนี่ว่า เนี่ย เป็นกระบอกไฮดรอลิกนะครับ กระบอกดันอย่างนี้นะ กลางแล้วครับกลางแล้ว อ๋อนี่กระบอกก็ดึงใช่ไหม ใช้วิธีการดึงครับ อย่างนี้เลยอ๋อมันกลางอย่างนี้นี่เอง เด็กๆเจียวจ้าวแล้วครับมานั่งดูรถแล้ว <laughs> คิดถึงตัวเองตอนเด็กเลย ประมาณนี้แหละครับคนชอบรถนะ ใจมันรักครับ คือ เนาะ ก็คนมันชอบอะครับ อะไรที่ชอบนี่ก็ไม่ต้องมีเหตุผลอะไรมากมายมา ต้องพูดนะครับ สลิงก็มี2เส้น จะมีเส้นใหญ่กับเส้นเล็กครับ เส้นใหญ่นี่น่าจะเป็นเส้นหลักที่ใช้ดึงตุ้มครับ เส้นเล็กนี่ก็น่าจะเป็นเส้นที่ใช้ ลากเสาแล้วก็ตั้งเสา ประคองเสาอะ ตุ้มตัวนี้หนักประมาณ4 ตันนะครับ ตุ้มตัวเนี้ย ตุ้มโอ้โหเป็นเหล็กทั้งดุ้นเลยเนี่ย โอ้แล้วดูน็อตครับโอ้โหน็อตตัวใหญ่มากเบอร์อะไรน็อตอะเบอร์40ต้องมีมั้งเนี่ยใช่ไหมเนี่ย ตัวใหญ่มาก อ๋อนี่จะมีแผ่นเหล็กด้วยครับแผ่นเหล็กสำหรับรองเท้าช้างนะ เวลาไปแบบพื้นที่ที่แบบดินไม่มั่นคงก็ ปูแผ่นเหล็กเลย หนักนะเนี่ย นี่อันนี้ก็ จะเป็นตัว ม้วนสลิงอ่ะเนี่ยตรงเนี้ย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเครื่องครับเครื่องก็จะอยู่ด้านหลัง ฝั่งขวา พอเงียบด้วยอ่ะ อันนี้เป็นเครื่อง Isuzu 6H นะครับ ตั้งเสายังเอ่ย แต่ว่าเสากระโดงยาวมาก ตั้งเสากระโดงตั้งเสากระโดงต้นหลังครับ โอ้คู่หลังคู่หลัง ไม่ได้ตั้งลอยนะตั้งแค่แบบพอประคอง ยกบูมครับ มาดูหน้าที่พลขับที่ดีหน่อยครับ กวาด สะอาดเลย รถจอดครับผมนี่ตรงนี้เลี่ยมเชี่ยมเลย นี่
ต้องเรียบ เดี๋ยวรถเครื่องวิ่ง
โอ้นี่ครับโอ้สูงมาก12 เมตรนะ โอ้โห อ๋อเดี๋ยวรถเครื่องตามหลังแซบตาใช่ไหม
ได้
จัดไป นี่ครับโอ้ย
น้องฟาดน้องแย่เลยเนี่ย
คุณ เยอะแยะ โอ้โห นะ อ๋อมีตัวล็อกนี่ อ๋อตัวล็อกไม่ให้ตุ้มมันตกลง พื้นกระเทือนเลย4 ตันครับ ยังหนักเลย อันนี้ก็จะเป็นสลิงที่ ใช้ดึงเสาเข็มครับ พี่ตุ้มกี่ตันเนี่ยพี่ตุ้มกี่ตันครับเนี่ยสี่ตัน
ตุ้ม กี่ตัน
4 ตัน หนักมากครับ4 ตัน4 ตัน เอาเรื่องเลย เหล็กก้อนเดียว อันนี้คือเกี่ยวหมวกก่อนนี่ครับอันนี้คือหมวกรองหัวเสา โอ้ยหมวกหนักนะเนี่ย โอ้โห หมวกหนักใช้ได้จะดูที่พี่เขาประคอง นี่ตัวเครื่องก็จะเป็น ID คู่ครับ 06H มาเกี่ยวเสาครับ ดึงเสาเข็มแล้วครับอันนี้ก็จะเป็นเสาเข็มยาว4 เมตรนะ เจออีกปัญหาหนึ่งครับตอนนี้ นี่ครับเสา เป็นรอยแยกอย่างนี้ โอ้โห เป็นรอยแตกอย่างนี้ ดูรอยแตกครับนี่มันแยกอย่างนี้นะ ลงเยอะนะเนี่ยมันร้าวเยอะเลย น่าจะต้องเปลี่ยนดูทรงเลยครับวันนี้ไม่รู้ว่าได้ตอกเปล่า สรุปวันนี้เดี๋ยวยังไม่ตอกครับเดี๋ยวตอกพรุ่งนี้นะไปตอกพรุ่งนี้แทนครับวันนี้ก็เดี๋ยวเอารถมาจอดมาที่ทำงานก่อน ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าว่างยังไงเดี๋ยวจะเข้าพามาดูตอนที่เขาตอกกันนะครับนะโอเคทุกคนเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ